ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกนะ นกนะคะ นกค่ะ ยายปณีก็มาหยุดดูนะคะมาแต่ซื้อกับข้าวค่ะก็มาเห็นนกนะ ตัวเมียตีปีปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวผู้ขานรับกุ๊กกูกุ๊กกู นกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างค่ะมีนกเขานกพิราบจะแตกตื่นนะคะเลยถ่ายให้ดูไกลๆค่ะจะมีรถวิ่งผ่านตลอดนะคะจะมีรถวิ่งผ่านตลอดค่ะ นะคะแล้วก็นก ขยางค่ะนกขยางนะคะ นกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างค่ะมีนกเขานกพิราบค่ะสวยงามมากๆค่ะ นกนะคะ นกค่ะ สวยงามมากๆนะกินค่ะมาหากินนะคะตัวบุ้งตัวแมงค่ะนกนะคะ นกค่ะสวยๆงามๆนะคะมีหลายชนิดค่ะนกหลายกินค่ะมาหากินนะคะตัวบุ้งตัวแมงค่ะนกนะคะ นกค่ะสวยๆงามๆนะคะมีหลายชนิดค่ะนกหลาย ตัวเมียตีปีปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวผู้ขานรับกุ๊กกูกุ๊กกู นะคะนกค่ะเยบนีก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ สวยๆงามๆค่ะมีหลายพันนะคะมีหลายพันค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะเพราะอยู่ตรงข้างถนนค่ะ ข้างถนนนะคะยายปณีเขาข้ามไปไม่ได้ค่ะนกนะคะแล้วก็นก ขยางค่ะนกขยางนะคะ แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกนะ น้องนกจะแตกตื่นนะคะ นกเขามาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แอบดู ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะอยู่ตรงข้างถนนค่ะ ข้างถนนนะคะยายปณีเขาข้ามไปไม่ได้ค่ะนกจะน้องนกจะแตกตื่นนะคะ นกเขามาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แอบดู นกนะคะ นกค่ะ ยายปณีก็มาหยุดดูนะคะ มาแต่ซื้อกับข้าวค่ะ ก็มาเห็นนกนะคะ ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะ ที่มาหากินนะคะ นกนะ แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก นะคะ แล้วก็นกขยางค่ะ นกขยางนะคะ น้องนกจะแตกตื่นนะคะ นกเขามาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แอบดู ตัวเมียตีปีปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวผู้ขานรับกุ๊กกูกุ๊กกู ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะอยู่ตรงข้างถนนค่ะ ข้างถนนนะคะยายปณีเขาข้ามไปไม่ได้ค่ะนกค่ะก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นกค่ะค่ะ สวยงามมากๆค่ะ นกนะคะ นกค่ะ มันมากองดินนะคะ กอง กองปุ๋ยค่ะ กองปุ๋ยนะคะ มันมาหาค่ะ สวยงามมากๆค่ะ นกนะคะ นกค่ะ สวยงามมากๆนะคะน้องนกจะแตกตื่นนะคะ นกเขามาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แอบดูนกนะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก นกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างค่ะมีนกเขานกพิราบกินค่ะมาหากินนะคะตัวบุ้งตัวแมงค่ะนกนะคะ นกค่ะสวยๆงามๆนะคะมีหลายชนิดค่ะนกหลาย แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกนะคะแล้วก็นก ขยางค่ะนกขยางนะคะ นกนะคะนกค่ะ ยายปณีก็มาหยุดดูนะคะมาแต่ซื้อกับข้าวค่ะก็มาเห็นนกนะคะสวยงามมากๆค่ะ ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกนะ นกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างค่ะมีนกเขานกพิราบ นกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างค่ะมีนกเขานกพิราบ ชนิดเลยนะคะ ที่มาหากินค่ะที่มาหากินนะคะ นกนะ นกนะคะ นกค่ะ ยายปณีก็มาหยุดดูนะคะมาแต่ซื้อกับข้าวค่ะก็มาเห็นนกนะกินค่ะมาหากินนะคะตัวบุ้งตัวแมงค่ะนกนะคะ นกค่ะสวยๆงามๆนะคะมีหลายชนิดค่ะนกหลาย ขอโทษขออภัยนะคะเพราะอยู่ตรงข้างถนนค่ะ ข้างถนนนะคะยายปณีเขาข้ามไปไม่ได้ค่ะนกยายปณีก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะได้ชมด้วยนะคะ แต่ก็เข้าใกล้ไม่ได้ค่ะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะเขาจะแตกตื่นค่ะ นะคะนกค่ะยายปณีก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ สวยๆงามๆค่ะมีหลายพันนะคะมีหลายพันค่ะ แล้วก็นกอะไรอีกเอ่ยเป็นนก นกนะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะหลายสายพันธุ์นะคะ